แป๊บนึงนะ
อัญญา อะไรนะคะ Thank you. อะไรนะ Thank you.
อัญญามา say thank you แบบนี้ก่อน
เอาไหมคะ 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 หน้าเขาแบบ แบบนี้สวยไหมคะไอวา มามีอาม มามี มามี มามี
เก่งแล้วให้เขากินเถอะ
เป็นไงคะยิ้มหวาน
I love you.
I love you.
เออเออ
โอ้
โอเค
อัญญา อะไรนะคะ Thank you. อะไรนะ Thank you.
อัญญามา say thank you แบบนี้ก่อน
โอ้ยวิ่งเร็วจัง ยังไงนะคะ อะไรนะคะ ฮะ เอาไหมคะ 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 มันมีสวยไหมคะ ทำหน้ามันมีสวยไหมคะ สวยไหม พูดสิ สวยไหม
พูดว่า
หน้าเขาแบบ มันมีสวยไหมคะไอวา มามีอาม เอาไหมคะ มามี ยิ้มหวานเลยไอวาอัญญา มามี
เธอดูหน้าไอวาดิเธอดูหน้าไอวา
มามี มามีก่อน มามี
อืม
มามีเกี
เออมาม เก่่งฮะคนนี้พูดไม่ใช่เหรอ
ง คนนี้ไงเขาคิดไป
ใช่ไอวาพูด
ไอมาพูด
แล้ว มามี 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 เธอป้าปุ๊กอยู่นั่นน่ะ
อ่ะลองใหม่อีกทีลองใหม่อีกทีขอใหม่ขอใหม่อีกที
มามีสวยไหม ยิ้มอ่อน มามีสวยไหม พอใช้ได้ไหมล่ะ
สวยพูดกันสวย
เออ สวยพูดสิสวย พูดสิสวย มามี หมามิ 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 หมามิก่อนหมามิก่อน หมามิ หมามิ
อ่ะอ่ะพ่อให้อันนี้พ่อให้อันนี้
หมามิ
อ่ะอ่ะอ่ะไอ้บ้า
แต่ต้องให้เขาอันนี้ด้วยนะ mini heart ก่อน
อ่ะเหรอ mini heart เหรอ
heart I love you
อ่าใช่เขาทำได้
อะไรอย่างเงี้ย ตาตาปิ๊งปิ๊งยิ้ม
ไหน Daddy สิ Daddy ไหนใครพูด Daddy ให้พ่อพ่อให้กินเลย Daddy ไหนพูดสิ
เอามาถือให้ ไม่ใช่ถือข้าวเหนียวสิ
อ่ะ
Daddy
Daddy
มามี มามี มามี
เก่งแล้วให้ทำกินเถอะ
เปลี่ยนคำด้วย
มามีไม่ใช่มาม่า
อ่ะสองคนเดี๋ยวทำเลยเธอ
ทำอะไร
อ่ะ mini heart mini heart ก่อน
Daddy
mini heart mini heart ยิ้มหวาน
I love you
I love you เออ
เออเอ
เนี่ย
Daddy
อ
โอ้
โอเค
เก่ง
เก่งมากลูกอันนี้ดูไอวานะไอวา
ไอ้ว่า mini heart I love you ทำสวยทำไงสวยโพสท่าสวย
เราโพสท่าด้วย
Daddy เออดาดา
โอเค เก่งลูก อีกทีได้ไหมอ่ะอยากได้ยินชัดๆอ่ะ
คำว่าอะไร
Daddy
ใครจะพูด Daddy ยกมือ อ่ะ Daddy ไม่ใช่ป๊าป๊า Daddy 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 Dado
อ่า ใกล้เคียงใกล้เคียง ถือว่าพยายามถือว่ามีความพยายามอ่ะ
อ่า
นะ
Daddy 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 ก่อนสิ Daddy เออ
เออ
อืมหมามีพูดไม่ได้
เออวะมามีก่อนมามี
มามีได้ไหมมามี มามี กระต่ายได้ไหมกระต่าย
ไปลองดูดิมามีอีกทีสิ
มามีอีกทีสิ
นั่นไงมันเป็นอะไร
ปาปู เสือ งู งู กระต่าย
สวยด้วยสวยเขาพูดได้นะสวย
สวย กินเข้าไปทำไมชิ้นมันเริ่มเลยลูก น่าง่วงมากเลย
ง่วงนอนแล้วล่ะ
ได้
ไหนไหนไหน
ง่วงไหม
ง่วงเลยเดี๋ยวทำนม
ง่วงไปเอเอไหมคะ เอเอไหม ง่วงไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย เอาออกมาเอาออกมาให้หมามี อ่ะกินนี้ดีกว่า
ไหนว่าพูดสิ เสือ
ป้าปู
อืม
กระต่าย
มาอย่างไงของเธอ
กระตู มันมีสวยไหม
เนี่ยเขาพูดชื่อเธอได้ไง
ไหนออยสิออย ออย
ออย ออย
ออย ไม่ดึงผม